จำลืมเ๋ยวมันโชรอีกไปนโไปนะมันนะันก่อนเจอแฟนขับแล้วเห็นบอกถึงขั้นร้องไห้ดีใจเจอแฟนภาพอ๋อคือมัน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 เป็นโมเมนต์แบบเขาตะโกนว่าคิดถึงแล้วเราก็คิดถึงเขาเหมือนไม่ได้เจอกันมาแบบ6เดือนนะคะก็เลยมีความแบบลื้นนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้ยร้องไห้น้ำตาลมันเป็นแบบ เอเหมือนแบบความคิดถึงมันเป็นอย่างนี้หรอมันไม่ทันตั้งตัวก็เลยแบบเออคิดถึงพวกเขาจ้ารู้สึกไงบ้างที่แฟนคลับแบบว่ามารอเราก็อยากเจอเราไม่ได้เจอนานเราก็อยากเจอเขาค่ะแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเราเจอกันได้แบบไม่นานเท่าไหร่แล้วหนูมีงานต่อแล้วก็มีพี่ๆก็มาบอกว่าเออันต้องเข้าห้องแต่งตัวแล้วนะอย่างเงี้ยมันมีความแบบใจหายนิดๆเหมือนแบบเพิ่งเจอการอะไรค่ะได้บอกเลยแฟนคลับบ้างวันไะหนูก็สารภาพไปเลยว่าคิดถึงรู้สึกไงบ้างที่เจอแล้วคือแบบ มันก็เป็นความผูกพันนะเนาะพอแบบมีช่วงที่หนูงานเยอะมีอีเวนต์บ่อยก็จะได้เจอกันบ่อยแล้วพอหลังจากโควิดมันก็ยาวแบบยาวมากๆแล้วก็จะเห็นกันแค่ตามในอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้แล้วพอมาเจอกันจริงๆมันแบบมันมีพลังงานความคิดถึงบางอย่างที่แบบเขาเจอเราเขาก็ดีใจเราเจอเขาเราก็คิดถึงง่ายมันในช่วงแสดงสายพายไรเราไม่ไ้ไม่มีะอะไรเลยค่ะแค่แบบมันปเป็นแววตาของแบบอยู่กับหนูมาเป็น10ปีแล้วอะไรอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยมันมเป็นแววตาของความคิดถึงะรรอะไรจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำไใกล้กัน เดี๋ยวสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็คงมีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้นค่ะอเรออาอช่วงนี้ดูผอมลงไปเยอะเลยค่ะก็เลไรขึ้นแ่หาาไหมคะจับหมูกระทะไไมกินมากมายก็เป <c oughs> ็นช่วงนี้จะทํางานเยอะด้วยค่ะ <c oughs> แล้วก็พยายามคุมเลือกเลือกทานเอาค่ะเรไปกี่โลคะประมาณสคือเราตั้งใจจะลดหรือยังไงก็คืออยากคุมน้ําหนักด้วยค่ะ ทำไมาถึงอยากจริงๆเราก็ค<ำ>ุณผอม่แล้าา้ววทไไไมมดเลยทำไมถ,ถึงต้องถึงคัดต้องมาถึงน้ำหนักมันมันก็มีแบบหลายๆงานบางงานก็อยากให้แบบผอมลงจะได้ถ่ายได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นิดหน่อยค่ะแต่ไม่ได้แบบโอ้จะบี้จะบันจะลดอะไรจริงๆแล้วว่าตอนนี้โอเคอยังคะหุ่นตอนนี้อุ้ยไม่กล้าพูดเลยก็มันก็แล้วแต่งานค่ะตอนนี้คือยังโอเคแบบว่าโอเคคุณตอนนี้ไหมก็โอเคนะคะกับภาพที่คุณมองว่าเอ้ยผอมไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ผอมไปหรอกค่ะเชื่อหนูเถอะ คือจะลดอีกไหมหรือย,อยังไงไม่ลดละค่ะคงแบบพอวันอยู่ได้เท่านี้แล้วก็เสร็จงานที่เราตั้งใจจะให้มันแบบรีนลงหน่อยแล้วก็ต่อไปก็ใช้ชีวิตปกติกินปกติอัันนี้ไลดยงงปั๊บอุ้ยก็ได้เหรอตอนนี้เท่าไห,หร่คะออนสี่สิบหกค่ะประมาณกันประมาณเดียวกันคือใช่กันอ่ะจริง หลายคนก็เลยแซวเงารู้จักไหมครับบุฟเฟ่หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยรู้จักชอบมากกินหมกที่บ้านมีเป็นหม้อเลยได้กินไหมคะได้กินค่ะได้กินจริงวิธีลดน้ำหนักของพ่อเป็นยังไงเลือกเลือกทานค่ะตอนที่เราอยากลงจริงๆก็จะแบบไม่ทานของพ่ออืมว่าจะมีเห็นบอกเอารถเห็นว่ารถพร้อมถ่ายสุดชั้นในเราก็รู้เยอะรู้จริงใช่ค่ะจะมีต่อใหม่ใช่ค่ะเรื่องมอบใช่ค่ะเออเป็นไงคะจะได้ได้โชว์เต็มที่ ก็เสื้อในเขาสวยอยู่แล้วด้วยแหละอันเวลามันไม่มากในตื่นมันไม่กระักก็ลดค่ะแต่ว่าเสื้อในดีค่ะแต่ว่าวันนี้งานวิโวนะคะทุกคนอหมายถึงมูเม่เมื่อกี้เลยก็แล้วกันใกล้วันเกิดแล้วเนาะเออเป็นยังไงบ้างสำหรับปีนี้ก็ทํางานค่ะปกติวันเกิดหนูก็ทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะไม่ได้วางแผนเลยว่าเดี๋ยวจะไปทม่นั่อะไร่เงี้ยไม่ค่อยถ้าเกิดว่าสะดวกว่างอาจจะชวนที่บ้านไปทำบุญแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ก่อนหรือหลังอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะเป็ท่าไหร่ล้วคุนี่ เกลอกเลอหไปถึงกับเพื่อนๆอ่ะจริงฐากับแฟนอ่ะเออกำลังหนุ่มมีบ้างไหมไม่มีเลยค่ะเออไม่เป็นแฟนแล้วยังเราอย่าย้ำเผื่อเพื่อมีใครสักคนชอบดอกไม้มาเสิร์ฟให้วันเกิดเตรียมเตรียมโจ้ไมั้ยไม่เลยค่ะจริงๆไม่มีใครเข้ามาจีบเราเลยนครับไม่มีเลยค่ะจริงเราเคยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเราปิดมันเราปิดหรือเราบอกไม่บอกเลยค่ะไม่ได้ปิดเลยค่ะหรือคนคิดว่าเรามีแล้ว ไม่น่านะคะพูดทุกรอบเลยอะกาศนะคะว่าเราแสวยไม่เป็นอะไรให่เป็นกันใหญ่แล้วค่ะแล้วเป็นกบบนี้จะมีอะไรพิเศษไหมโวยจริงๆโวยพรสีให้ได้มีแฟนแล้วแสดงว่าอยากมีอยแสดงว่าอยากมีแฟนแล้วใช่ก็เห็นเดี๋ยวไม่มีเรื่องถามจริงอยากจริงๆอยากมีแฟนหรือยังคะเฉยๆค่ะไม่ได้อยากรู้อยากมีซ้อมเสียงอยากเรอได้แล้วมีเด็น้มเสียงอยากมีแฟไม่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 ไก่ไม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 ่ได้ซีเรียสม่ไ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  ที่บ้านก็ไม่ได้เร่งค่ะพ่อกับแม่ไม่ได้ว่าอะไรจะอยากให้พักผ่อนมากกว่าสเปคเป็นยังไงคะไม่มีสเปคเลยค่ะถามพีทีก็ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีไม่เกลียดด้วยตอนนี้เขาไม่ได้ซีเนียร์ไม่เรียนถ้าเกิดว่ามันใช่ก็เรื่องงานดีกว่าเดี๋ยวปีนี้จะมีอะไรบ้างคะปีนี้จะมีหนังปลายปีค่ะหนังสนุกมากตลกมากต้องดูค่ะค่ะหนังก็ตั้งแต่แฟนโซนกับนายอะค่ะก็มีเรื่องหนีแล้วจะกลับมาเป็นคอมเมดี้คอมเมดี้ อารค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไอเสกไมเมื่อกี้พี่ถ่ายกับมื่ไม่ได้ถ่ายอาได้ไอรม์ัไหมไม่ไม่เอา